ท่านประธานหอการค้าเมื่อวันที่1ธันวาที่ผ่านมาก็เกือบถูกรางวัลที่1นะครับพลาดไปแค่ตัวเดียวแค่นั้นเองนะครับในที่สุดปาฏิหาริย์ก็มีจริงนะครับถูกรางวัลที่1
รอยพญานาคที่แก่งนาคราชปี 2568 ชัดเจนมากครับ
ในที่สุดปาฏิหาริย์ก็มีจริงนะครับที่แก่งนคราชแห่งนี้นะครับเมื่อวันที่1กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมานะครับก็มีผู้โชคดีหนึ่งท่านนะครับก็คือเป็นภรรยาของท่านประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับถูกรางวัลที่1ใบแล้วเรียบร้อยส่วนตัวท่านประธานหอการค้านะครับเมื่อวันที่1ธันวาที่ผ่านมาก็เช่นเดียวกันครับเกือบถูกรางวัลที่1นะครับพลาดไปแค่ตัวเดียวแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศการรำบวงสรวงกันนะครับที่บริเวณแก่งนาคราชแห่งนี้นะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับที่ทำพิธีบวงสรวงพญานาทีนาคราชนะครับพญานาทีนาคราชที่แก่งนาคราชแห่งนี้นะครับคำว่าที่มาที่ไปของพญานาทีนาคราชนะครับก็มาจากหลวงตาเลิศนะครับแห่งวัดดอนย่านางนะครับที่อำเภอพรเจริญท่านได้ตั้งชื่อที่แห่งนี้ว่าพญานาทีนาคราชที่แก่งนาคราชนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นผู้ที่ศรัทธาในพระยานาทีนาคราชหรือ แก่งนาคราชที่จังหวัดบึงกาฬนะครับนี่ก็คือท่านประธานหอการค้าและภรรยาท่านนะครับก็ถูกไปรางวัลที่1 ใบนะครับก็ประมาณ6ล้านบาทนะครับนี่ก็ท่านก็ได้รำบวงสรวงนะครับที่แก่งนาคราชตรงกลางแม่น้ำโขงแห่งนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่ศรัทธาหรือผู้ที่บูชาเกี่ยวกับพญานาคราชนะครับก็ขอเชิญนะครับมาไหว้สักการะขอพรที่นี่นะครับขอพรพญานาคแห่งนี้นะครับพญานาคก็คือเป็นผู้ที่ดูแลเรื่องเงินเรื่องทรัพย์สมบัติที่อยู่ใต้ มหาพิภพนั่นเองนะครับสำหรับท่านที่ศรัทธาและบูชาก็มาไหว้ขอพรได้ที่นี่นะครับถ้าถูกรางวัลที่1ก็อย่าลืมนะครับ <laughs> อย่าลืมมารำบวงสรวงให้กับท่านนาทีนาคราชด้วยนะครับที่จังหวัดบึงกาฬเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภาพรวมกันเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะฮะไปชมรอยพญานาคปรากฏ เมื่อปี 2568 ที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้กับพวกเรานะครับ
รอยพญานาคที่แก่งนาคราชนะครับ ของ ปี 2568 ขึ้น ตรงนี้ชัดเจนมากครับ วันนี้ก็เลยลงมา ปลูกบัว ถวายพญานาคในวันมาฆบูชา กำลังเอาบัวลง นะครับ อีกสักประมาณ2 อาทิตย์หรืออาทิตย์กว่าค่อยมาดูว่าดอกบัวจะขึ้นสวยงามไหม แก่งนาคราชใต้สะพานแห่งที่5บึงกาฬบริคำไซ นี่รอยพญานาคเต็มหมด ขนาดถู หินออกถูพื้นแล้วนะครับนี่ยังร่องรอยยังเหลือ ไม่ได้หลุดหายไปไหน นี่ก็หิน โลมา ถ้าท่านอยากมาตรงนี้ถูกท่านพิมพ์เข้าไปคำว่าหินโลมาเนี่ยก็จะพาท่านมาเอง ใน Google Map นะครับ พิมพ์คำว่าหินโลมา พญานาค ขึ้นปีนี้เยอะมากลอยเต็มไปหมด ที่แก่งนาคราช ทางลงอยู่ตรงโน้นครับบ้านต้นไม้ผมครับ บันไดทางลง ใช้เวลานั่งเรือมาไม่ถึง3 นาที นาทีเดียวก็ถึงแล้วนะครับแก่งนาคราชกลางแม่น้ำโขง ดินแดนมหัศจรรย์ แห่งลุ่มแม่น้ำโขงตรงนี้ ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ360 องศา นี่ครับ ยืน อยู่กลางแม่น้ำโขงสุดยอดเลย ครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับจะพาท่านมาร่องเรือนะครับชมรอยพญานาคที่แก่งนาคราชแห่งนี้ใหม่อีกครั้งนะครับวันนี้เกศดาก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ